Okay. Ah. Because I like right now.
You like right now? อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องไปอดีตเพราะว่าเขาชอบตอนนี้มากกว่านะครับผมสมมติถ้าเกิดต้องโดนกัด
Yeah.
อยากโดนจระเข้กัดหรืออยากโดนงูกัดนะครับผม
뭐라고?
If you have to take a bite, which one you choose? You want to take a bite from crocodile or snake?
Oh, like oh, snake, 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 snake.
Yeah, like Snake.
You know?
Really?
Because you get bit by a snake,
Uh-huh.
you can like suck it out.
Suck the venom off ใช่อ๋อเขาบอกว่าอยากโดนงูกัดมากกว่านะครับผมเพราะว่า
Yeah.
ถึงงูจะมีพิษ แต่ว่ามันดูดออกได้อะครับผม รอวันที่พี่มาร์คจะโดนงูกัดนะครับผม What do you do?
Nothing.
โอเคครับผมรู้สึกเหมือนหลาย ๆ คนจะชอบคำถามของวันนี้นะครับผม <laughs> What do you do? อยากไปที่ไหนที่ประเทศไทยครับ
Oh, Phuket?
ภูเก็ตอ๋อ ไปภูเก็ตนะครับผม ไปภูเก็ตทำอะไรครับ
Phuket or just go to like the night market.
อ๋อ อยากไปเดินตลาดนะครับผม มีสถานที่ที่ไหนครับที่อยากไปพร้อมกับ member ครับผม
I think Thailand with Bam Bam.
อ่า
<laughs> Mm.
ไม่ครับทุกคนอย่าสิ อันนี้ทำหน้าที่ MC ครับผม โอเค One more time. What is that?
It's the last day.
It's the last day?
Yeah.
อ่าโอเคได้ครับ เพื่อพี่มาร์คเซ็กซี่애교
Yes.
ใจผมแตกสลายไปแล้วใช่ไหม
Ooh!